จังหวะนี้ไลอันกิกเปิดมาลูกนี้โคกโรดี้ซ้ำนิ่มนิ่มต่อมาเป็นจังหวะสวนกลับเร็วกิกแปะเข้ามาโกไมเนอร์นิ่มนิ่มเลยครับลูกนี้
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเล่น DMF นะว่ามันเล่นยังไงแล้วก็เล่นยังไงถึงจะทำให้ DMF ของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แผนนี้ก็เป็น DMF 2 ตัวนะ ผมจะเล่น DMF ทั้ง 2 ตัวเลยนะ ก็จะมาพาทุกคนเล่นนี่เลย DMF ทั้ง 2 ตัวเลย ตัวหนึ่งเป็นนี่นะสไตล์ Box to Box นะ ก็คือ โกบไมเนิร์ด อีกตัวหนึ่งก็เป็น Anchorman นะก็เป็นโรดี้นะ ต้องเป็น 2 สไตล์นี้นะ เอาไว้ตัวหนึ่งขึ้นลงขึ้นลงอีกตัวหนึ่งปักนะทุกคนนะหลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะเขาก็เป็นการสร้างสรรค์เกมนะ พวก DMF นะไปคอยรับคอยดักบอลไว้คอยเปลี่ยนแกนอะไรแบบนี้ เวลาเล่นเราก็ต้องเล่นแบบ สมมุติเราดักได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องครองบอลให้ไปแดนหน้าแบบนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับการเล่น DMF นะส่วนมากก็จะเป็นเกมรับนะ แล้วก็ช่วยเซตหลังเซตบอลขึ้นมาในแดนหน้านะแบบนี้นะ สมมติเขาว่างแบบนี้เราก็ให้ปุ๊บปุ๊บ DMF นะดูนะไม่ให้เราก็หมุนหมุนหมุนอยู่ แล้วก็ก่อนจะส่งเราก็ให้เราดูก่อนนะว่าตัวไหนส่งได้ไม่ได้นะ อันดับแรกเราต้องเล่นอนาล็อกให้ชำนาญก่อนนะทุกคนนะเราจะ หาวิธีการหมุนได้นะก็หมุนไปหมุนมาอย่างที่คลิปที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้นะผมก็หมุนไปหมุนมานะ อย่างเช่น จังหวะนี้ เปิดมาแบบนี้เขาก็จะสอดมายิงสอดมาเติมแบบนี้ได้ด้วยนะครับนะ เวลา DMF เปิดมงอะไรแบบนี้เขาจะชอบขึ้นมาด้วย อย่างเช่นจังหวะนี้เห็นไหม พลิกแล้วก็ให้แบบนี้นะ กลางส่วนมากเขาก็จะสวิตช์ออกไปข้างอะไรแบบนี้ สวิตช์ออกซ้ายออกขวาหรือว่าให้กันเองก็ได้นะ อย่างเช่นจังหวะนี้ให้ปุ๊บ แล้วก็เราก็ดูก่อน ให้ไม่ได้แล้วก็ไม่ให้ให้ได้แล้วก็ให้แบบนี้ ให้เราใจเย็นๆนะนี่เขาไม่บังทางบอลแล้วก็ให้ได้แบบนี้แล้วก็แทบจะหลุดได้เลยก็เคาะกลับขึ้นมาแล้วก็เติมขึ้นมายิงแบบนี้ได้เลยนะ ถ้ามี box to box ตัวหนึ่งนะ มันก็จะช่วยเติมเกมรุกให้เราด้วยนะ แล้วก็เอง anchorman ตัวหนึ่งอย่างเช่นจังหวะนี้เห็นไหมปุ๊บแล้วก็หลอกทีหนึ่งแล้วก็ไปแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องรีบนะเล่น DMF ไม่ต้องรีบ มันจะเป็นคอยเชื่อมเกมขึ้นไปนะ ถ้าเรารีบเนี่ยมันจะไม่เห็นผลอะไรนะ DMF จะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าเราไม่ครองบอลหรือเราไม่เล่นแบบนี้นะ เราจะส่งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ แล้วก็ครองแบบนี้เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็คล้องไปแบบนี้ มันก็จะทำให้เราหลุดง่ายขึ้นนะ ก็ลองเอาไปทำตามดูได้ แล้วก็ไปฝึกเล่นอนาล็อกบ่อยๆนะทุกคนนะ เห็นไหมเขาจะสอดขึ้นมาช่วยแบบนี้ก็ได้นะ ก็จะได้ฟาวล์แบบนี้เลย ก็ถ้าใครยังหัดเล่นอยู่ก็มันก็ ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายสักเกินเท่าไหร่นะทุกคนนะดูนะเห็นไหมปึ๊บ ก็ครองบอลให้แบบนี้ ถ้าว่างเราก็ให้ไม่ว่างเราก็ไม่ให้นะ อย่างเช่นเมื่อกี้มันไม่ว่างนะแต่ผมไม่เห็นนะ เช่นเราดักได้แบบนี้ก็คอยดูก่อนว่าตัวไหนว่างเราก็ให้ปกติแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปหน้ามีอะไรก็ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนดูเลยว่าจะมีอะไรมาสอนทุกคนอีกนะ ก็ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอคนละ1ไลค์นะทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ